สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บวจัดให้ครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ของทีมงานบุญรถไถซิ่งครับ ครับโดยนุ่มอามครับนุ่มอาม นี่ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ อบตรถไถซิ่งครับ ครับโดยสร้างฟูครับ ครับ ช่วงนี้รถไถหากินฝืดครับ ช่วงนี้ ครับนุ่มอาร์มครับครับ แอล สี่ เจ็ดครับ เป็นมือที่สามครับ มือที่สามมือที่สี่นะครับ มือไม่ครับ นี่สร้างภูครับ ขาโหดประจำทีมงานครับ โอ้พี่น้องช่วงนี้รถไถหากินฝืดครับเพราะว่ามึงกับไม่น้ำใส่ครับ หนูว่านก็ไปจมจาก จากเที่ยงนะครับจากบ่ายโมงอีกแหละจะว่าคำครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงคำ มันนี่ก็จมไปแล้วสองรอบครับ เอลซีเจ็ดจมไปแล้วสองรอบ จ้าก็จมไม่ค่อยหนักครับ เมื่อครับพี่น้อง แล้วมาอีกแล้วครับ มือแรงเตรียมตัวเลย เพื่อสีบ้านเขานี่จบเลยครับ ไอ้นี่ก็ล่มครับงานลงมาเลยครับ จมไปสองเทียครับ เทียเทียที่สอง เอลห้าสิบจมครับเทียแรกสี่เจ็ดครับ ห้าสิบบินขึ้นได้ครับ สี่เจ็ดได้ต่ำขึ้นครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งลองร้อยครับ นี่ครับลองร้อยครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้หอนนี่นะครับกับจม ขึ้นน้ำมั้งครับพี่น้อง เป็นดินไข่ๆเอาดิน ดินพ่นนี่ครับออกนี่ครับ นั่นครับ สร้างปูบอกแล้วครับว่าลุ่มได้ใส่เพราะสร้างปูพอครับ เพราะต้องบอกนุ่มอามนุ่มอามพึ่งหัดครับครับ นี่ก็จมไหมครับ อันเอซี่เก็ตจมจมหันครับ ลงไปนะครับอ้าวนี่ ไปเลยนะข้องเรียกครับ ข้องที่สองนี่แบบว่าเรียน เขารอฟัง หัวมาเหยียบห้อยเก้านี่จมนี่ครับ เอลซีเจ็ด เปิดห้องมาครับ ปหารเที่ยมาจมอยู่หันแล้วครับนั่น เดี๋ยวตามขึ้นนะครับ นี่ครับ เอลซีเจ็ดจมอยู่นี่ มึงนี่เกือบจมครับหลายรอบอยู่ มาสิคุ้มไทยเพิ่น ไทยไปครับแต่ถ้ามีละคันเอาล้อไปเหยียบห้อยเก้านี่จมครับเบิ่งครับได้ไทยไป ปั่นกันกับยกล่องครับห้ามไปเบิด นี่เขากับแบ่งไว้ครับมันไถบ่ได้ครับมันลงได้มาหอดซื้อนั่นแหละ เบิ่งหุ่นเป็นดิน คล้ายๆครับเอาดินพ่นครับดินพ่นครับ คล้ายๆประสันกับถมถมยังยางๆเลยนี่ เป็นดิน แต่ว่าจมลงไปนี่บ่มีหิน มันเป็นดินทรายดูดเลยเด้ครับมันบ่แม่นบ่มีหินบ่มีหยัง จมนี่ขึ้นยากครับ นี่ครับดินจังซี่ดินสีออกเท่าๆหน่อย นี่ก็จมครับ บอกนี่บอกนึง บอกนั่นบอกนึง หันที่นึง เอา มาหันที่นึงครับ มัน ก็ไม่ได้จมหลายครับมันก็บืนขึ้นได้มัน หัวซักสิ เป็นดิน ดินพ่นครับเอาไงซะดินพ่นเลยนี่ เอาเท่าๆหน่อย ส่วนฝุ่นก็มีครับเป็นดินดำๆ อย่างเขาอื่น นี่เป็นดินตำหมาครับเขาอื่น อย่างไรวะว่าอย่างดินตำหมาดินตำหมาต้องเกียน คล้ายๆเอาพ่นออกจังซี่ครับ อืมเอลซีกิตเขาเป็นอย่างอีก เหลือไม่เหลือครับปุ่นละ มันหนาพลาดเลยมันแรง หากินยากครับช่วงนี้ว่าเขาจมเครื่องมือครับว่าน เจ้าขึ้นได้ครับเครื่องมือ ไปไปเบิ่ง เอลซีเจ็ดครับเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นอย่างเนาะเนาะ โอ้ สร้างอามครับสร้างอาม เป็นยังสร้างอาม เป็นไรช่างเป็นไรขาดอีกแล้ว ตัวเก้าจีปู ไปอยู่ รถมีสาระเลยเหรอ
สลักแข็ง
รถมันอันนั้นสีก็ ไปไปไปขึ้นไป แต่กันเดียวมันเดียว สร้างอามครับ
หัวแล้วมันดังแต่ที่ไหน
มันก้อนหินหมูอยู่นี่ที่หมอง
งานได้ขวกไปเลย
มันว่ามันต่ำยางเห็น
รับสู่งานครับ เกมอีกแล้ว แอล ซี เจ็ด
จับกล้องใส่หน้าเจ้าของนั่นเลยเนาะ
กลับมาได้เว้ยต้องทำรุ่นนี้ยังเว้ยเลยเว้ยถ้าพี่โอกลับกล่องมาเลย ตัวแรงกับตัวแรง แอล ห้าศูนย์ครับ ของแรงกับของแรง สับซ้ายเข้าไปได้ครับ เรื่องหอครับ เป็นหอบเสียเดี๋ยว ไปเลยค่อยไปโอ้ ค่อยๆใหญ่มันฟัดแห้ง ไปขี่กันไป
ไม่ได้ ไปแล้วครับไอ้ตาห่วง ตา หลุมหลุมเด้อหลุมเด้อ หลุมอยู่แกน่ะมึงลงเด้อลากกันขึ้นเด้อ วัดกับเมียพ่อแห้งเหรอ มื้อนี้ก็จม จ้อจังรอบแล้วพี่น้อง ฝนตกไหมครับฝนตกแห้ง ลากกันอยู่นี่แหละ <coughs> ข้ามไปเลย กูบอกว่าหลุมมา กูบอกว่าหลุมมา ไปกินเอา อ๋อซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งจึกจึก